การกระทำดังกล่าวของวุฒิสภาถือเป็นการอคติกลั่นแกล้ง เนื่องจากที่ผ่านมาเดนได้ออกมาเปิดโปงเรื่องการฮั้วสว และเรียกร้องให้สวที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาหยุดปฏิบัติหน้าที่ในการให้ความเห็นชอบผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ ซึ่งการกระทำหน้าที่ดังกล่าวของดิฉันเป็นไปอย่างเปิดเผย เพื่อรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญ จึงได้รับการสนับสนุนจากประชาชนจำนวนมาก แต่อาจเป็นการขัดต่อ ผลประโยชน์ของสวเสียงข้างมาก ดังจะเห็นได้จากการที่กลุ่มสวเสียงข้างมาก ได้พยายามขัดขวางการอภิปรายในสภาของดิฉันในแทบทุกครั้ง การที่วุฒิสภามีมติให้การวิพากษ์วิจารณ์การคัดเลือกบุคคล เข้าเป็นกรรมาธิการแบบผิดฝาผิดตัว เป็นความผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง สะท้อนถึงการใช้ดุลพินิจที่ขาดความชอบธรรมในการตัดสิน อีกทั้งการพิจารณาโทษที่รุนแรงไม่ได้สัดส่วนกับการกระทำ ถือเป็นการทำลายล้างทางการเมือง สร้างบรรยากาศแห่งความกลัว ทำให้สวขาดอิสระในการแสดงความคิดเห็น